ก็กราบสวัสดีครับ แฟนคลับ FC ช่อง ส่องพระ ส่องพระบ้าน วันนี้วันที่ 26 เมษายน 2565 ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเรื่องลี้ลับจะมาเล่าให้ฟัง มีสถานที่แห่งหนึ่ง อยู่ที่จังหวัดลพบุรี น่าจะเป็นอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี มีท่านหลวงปู่ฤาษีองค์หนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นฤาษีเทพมุนี แต่ท่านได้เสียชีวิต ไปนานแล้ว แต่ศพของท่านเนี่ย ได้ถูกใส่ในโลงแก้วโลงเย็น เอาไว้ที่กุฏิของท่าน สถานที่แห่งนั้น ก็จะมีฤาษีองค์หนึ่งที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น ท่านก็ได้ดูแล ร่างกาย ของปู่ฤาษีที่เสียชีวิตไปแล้ว ศพก็ตั้งอยู่ไว้ให้ประชาชนไปกราบไหว้ แต่เรามาเล่าถึงว่า ท่านก็สร้างสำนักปู่ฤาษีที่ตรงนั้น สร้างเศียรฤาษีองค์ใหญ่ประตูทางเข้า แล้วก็สร้างองค์พญานาคองค์ใหญ่ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์โดยดี ก็เลยมาเล่าให้ ท่านสาธุชนได้ฟัง ในป่าอันลึกลับแห่งนี้ หลวงปู่ฤาษี ลูกศิษย์ของท่านก็ได้มอบ ฝน เม็ดฝนที่ตก มาทั้งหมด2 เม็ด แล้วก็ ท่านได้เกล็ดพญานาคมาด้วย แต่เราก็ไม่ได้รอดู นี่ก็เป็นเรื่องเล่าอีก เรื่องเล่าหนึ่งที่ เล่าให้ฟัง เกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นของคู่กัน สัจธรรมล้วนๆนะ ก็อยากให้ท่านผู้ชม หากมีอะไรฉุกเฉินคับขันก็ให้ท่อง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ หรืออีกอย่างในหนึ่ง ให้ท่องคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธ นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ มะอะอุ พรหม สัมปัจจิจฉามินาสังสิโมพรหมะ จะมหาเทวาสพเพยคาปลันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาพลเม มหาปุญโญมหาลาโภโมเม มิเตพาหุหิติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโกนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอัตถิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะสะโห สัมปัจจิจฉามิเพ่งเพ่งบาบาลือลือ ก็ขอให้ท่านผู้ชม ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ ใครที่มากดรับชมรับทราบ ใครกดกระดิ่งแจ้งเตือน ใครกดยอดวิวกดยอดไลค์ รอไลค์รอแชร์ ให้กับหลวงปู่ฤาษีตาไฟสายยาน ใครคนใดที่กดกระดิ่งก็ขอให้ไปหยิบลอตเตอรี่ งวดประจำวันที่ 1 งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2 พฤษภาคม 2565 ให้ไปจับที่มีเลขท้าย 063 แล้วก็เลขอีการ้อง 6 ครั้ง ตุ๊กแก ตุ๊กแกร้อง 4 ครั้ง อย่าลืมเอาเลข 2 ใส่ไปด้วย ถ้าใครเห็นเทปนี้ ก็ให้โชคดี ถูกรางวัลใหญ่ๆ เข้าเต็มๆ ปังๆ ดังๆ สาธุ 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 อรหังพุทโธนะเมติ